เมื่อวานเนี่ยปรากฏการณ์คือเช้าดูเหมือนจะ
ลง
ลงแล้วก็บ่ายๆขึ้นมา และตอนท้ายมันดันมาปิดติดลบไปเล็กน้อยเนี่ยตรงนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่บ่งบอกอะไรไหมฮะพี่กันฮะเมื่อวานนี้
คือผมว่าบ่งบอกกลยุทธ์ที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับตอนนี้ผมมองเห็นเลย
ครับ อือฮึ
แม้กระทั่งตลาดเองก็ใช้กลยุทธ์ที่คล้ายๆกันก็คือการ trading
Trading ครับอือฮึ
นะครับ trading ตามซื้อตามแนวรับขายตามแนวต้านเมื่อวานก็1460ก็เจอเข้าไปเต็มๆ
อ
นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการ
ืมอ๋อ
trading อยู่
ครับอือฮึ
นะครับเพราะตลาดเองก็เลือกง่ายๆภาพตลาดเลือก sideway นะครับอย่างภาพทุกคนก็จะเชื่อว่าเป็นการ
อืมครับ
sideway ออกข้าง
อือฮึครับ
ฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็เลยเลือกที่จะเล่น trading ไปก่อนก็จะเกิดภาพอย่างที่เราเห็นอย่างเมื่อวานเนี่ยครับ
อืมนะครับ
ขึ้นไปแรงๆลงมาแล้วก็เดี๋ยวนี้เราตลาดหุ้นเราอาจจะมีคู่หูดูโอแล้วนะเดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ
เดลต้ากับแคลคอมเนี่ย
<laughs> อ๋อ
อืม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 
เอ อ
โอ้โห
เป็น เป็นคู่หูที่มีอิทธิพลด้วยนะ
ขึ้น กันใหญ่เลย
อืมนะครับ ครับก็เป็นคู่หูที่มีอิทธิพลต่อดัชนีเราด้วยใช่ป่ะ <laughs> คุณกัณฑราอย่างมีนัยสำคัญเลย
ใช่ครับใช่ครับครับจะมีเดอะแบกมาเพิ่ม
เออ อืมนะครับครับเอ๊ะพี่ขันถ้าดูแบบนี้เนี่ยเมื่อคื
ครับก็มีผลนะมีผล
นเนี่ยพาเวลส่งสัญญาณออกมาชัดว่าเอ๊ะไม่รีบที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแบบนี้เนี่ยตลาดบ้านเราเนี่ยดูวันนี้ เพื่อนบ้านเราก็ดูเหมือนไม่ค่อย จะตกใจเท่าไหร่บ้านเราถือว่าเรื่องนี้ซีเรียสไหม น่าติดตามหรือว่ามันจะมีนัยยะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมฮะพี่กัน
สำหรับบ้านเราคือประเด็นแรกที่ผมอยากพูดคือทำไมท่านบอกทำไมก็ไม่รู้ท่านกลัวตลาดหุ้นไม่ยังไงดีท่านออกมาบอกทำไมก็ไม่รู้นะครับงงแต่
อ่า <laughs> ครับ
ว่าจริงๆผมเชื่อว่าบ้านเราไม่กระทบ
อือฮึ
ที่ไม่กระทบเพราะว่าเราไปแล้วฮะเราไปเร็วกว่าที่ท่านพูดแล้วเราปรับตัวลงมาก่อน
อ๋อ
อืม
อ๋อมันไพ่อินมานานแล้ว
นะครับเรามีการปรับมา
นะ ครับอืม
มันไพอินมาทางนี้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าในประเด็นนี้ที่ถามมาเนี่ยผมว่าไม่น่ามีผลกระทบแล้วแต่ของไทยเราเนี่ย
อืม ครับ
ในอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องดีๆหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
GDP ที่จะประกาศ
ครับอืมนะฮะ GDP ครับ
นะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะดี
อือหือ
นะครับแล้วจะมีการประชุมกระตุ้นเศรษฐกิจอีกคุณจตุพรคุณสุภชัยครับอาทิตย์
ครับอืม อืม
ครับ
หน้าครับ
ครับ
นะครับซึ่งกระตุ้นนี่เราก็แน่ๆแล้วอาจจะต้องอะไรอะซื้อของมาลดภาษีกระตุ้นนู่นกระตุ้นแจกเงินหมื่นนะครับเห็นผมฟ
อือหือั
งดูทีวีจากต่างจังหวัดหนึ่งที่เขาบอกว่าจะแจก
ครับ อือหือ
10,000 บาท
อืมนะครับ
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมันก็เป็นเรื่องราวภายในที่ดีของเราที่จะมีเรื่องที่รัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจงั้นผมก็เชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้แน่นอนขึ้นมาที่ผ่านมาก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของปรับฐานแล้วก็มีผู้ความเสี่ยงที่เข้ามาคือคุณทรัมป์
อือหือ อืม ครับ ครับ อืม อ่า
ยิ่งทำให้มีการปรับ
อืม
ครับ
หมายถึงความเสี่ยงผมหมายถึงว่ามีการปรับกลยุทธ์นะครับเราก็ต้องปรับกลยุทธ์ว่า
ครับ
หุ้นอย่างนี้ซื้อตัวนี้เข้ามานะครับลักษณะเป็นการปรับกลยุทธ์อยู่ถึงเป็นอาการออกมาจากตลาดหุ้นต่างที่เราเห็นเนี่ยครับ
อือหือ อืมอืม
ครับครับ แล้วจังหวะแบบนี้ที่แบบเล่น trading เล่นสั้นกันเราควรจะลงทุนในหุ้นตัวไหนดีครับ
สำหรับหุ้นนะครับคือผมเองชอบเมื่อกี้เมื่อตอนเปิดรายการเนี่ยก็ทางรายการก็เอาหุ้นผมไปแล้วเนี่ย
ครับ
StarFlex เนี่ยผมก็ชอบนะ
อ่
อ่
ครับ
านะครับอือฮึ
า
ครับ
คืออย่างนี้ทั้งสองท่านครับบางครั้งเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสหุ้นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นปตท.หุ้นใหญ่ๆนะครับแต่
ครับ อืม ครับ
ครับ
ผมอยากจะชวนนักลงทุนอย่างนี้ครับมีหุ้นอีกเยอะมากเลยนะครับที่จะพูดได้ว่าเมื่อเช้าผมก็ได้ยินคุณสุภชัยพูด
อือฮึ
กำไร new high
อ่าใช่ครับ
อืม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 
กำไรเกินคาด
ครับอือฮึ
ไม่จำเป็นต้องไปดูแต่ตัวใหญ่ๆครับเราลงมาดูกันเนี่ย StarFlex นะครับปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่
อืม
5.10 บาท นะครับ SISB นี่ก็หายเงียบไปนานลงมา 30 ต้นๆ
อืมครับ อ่า อ๋อ
พื้นฐาน 44 อันนี้ก็กำไร
ครับ
new high
อืมอืมกำไร new high
นะครับ
ครับ
มีแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ผมก็เห็นหุ้นอย่าง NSL ที่ขายแซนด์วิชให้กับ เซเว่นเนี่ยนะครับ
อ่า
อืม
ก็กำไรดี new high
ครับ
คือมันมีหุ้นอย่างเงี้ยที่อยากให้นักลงทุนเข้าไปเจาะเข้าไปดูบ้าง
อืมอืม
ครับ
นะครับ
ครับ
บางครั้งเนี่ยในช่วงแบบนี้เราอาจจะต้องลงทุนหุ้นแบบนี้แล้วก็ยังมีกำไรเมื่อวานเห็นอีกตัวหนึ่งมากุโระก็กำไรดี
อืม
อ่า
อ่าร้านอาหารใช่ครับมากุโระอืม
การเห็นอาจจะ นักวิเคราะห์พูดว่าเกินคาดเมื่อไหร่นี่คุณเตรียมดีใจได้เลยเพราะเขาน่าจะปรับเป้าขึ้น
อืม อ่า
ครับ อืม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 
อ๋อนะครับก็ดูแล้ว
นะครับคาถามันก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับอืม
ถ้าเกินคาดก็ปรับเป้าขึ้นถ้าเท่าคาดก็ sell on fact
อืม
ครับครับ
อืม
ถ้าต่ำคาดก็เผ่นอย่างเดียว
อืมอืม
อ๋ออันนี้คาถานี่ท่องให้ขึ้นใจเลยใช่ไหมครับคุณกัณฑรา
ให้ขึ้นใจครับก็คืออย่างนี้ก็อยากเชิญชวนว่าหุ้นแบบนี้มีอยู่ให้นักลงทุนไปหามีอยู่ครับมีอยู่แล้วก็ถ้าพื้นฐานมัน
<laughs> ท่องให้ขึ้นใจครับ อือฮึ อืม
support แล้วก็
ครับ
ตลาดกลับมาดีนะครับ
อือฮึ
มาเพิ่มมุมมอง quarter 4ที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมันเพิ่มมุมมองที่ว่าเศรษฐกิจของเราดีขึ้นโดยเฉพาะ
อืม
domestic ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม
นะครับแล้วปีหน้าก็น่าจะมีข่าวในเรื่องของการ ปรับลดดอกเบี้ยของบ้านเรานะครับ
อืมอืม
ครับ
ในอเมริกาไงก็ต้องลดถึงแม้จะบอกว่าไม่ต่อเนื่องก็ตามแต่แน่นอนเขาต้องดูเงินเฟ้อด้วยผมว่าดัชนีก็ยังไปได้ต่อหรือว่าจุดตรงนี้เนี่ยเรายังไปได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีกองทุน
ครับ
ที่เข้ามาซื้ออย่าง ESG เนี่ย
อือฮึ
นะครับไทย ESG เนี่ยก็ย้ำอีกนิดนึงว่า
ครับ
เรายังไม่รู้จำนวนว่าจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
แต่หมื่นล้านเท่ากับ 25 จุด
อือ
อืม
อ๋อหมื่นล้านเท่ากับ 25 จุด
อืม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 
โอ้โหอย่างนี้ถ้าดูจากตรงนี้ upside นี่
ครับครับ
สบายๆนะเฉียดเฉียด1,500ไปแล้วนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็อาจจะสบายสบายครับผมว่าก็ลองดูจังหวะเพราะพวกนี้มันเขาไม่ได้เป็นกองทุนพยุงหุ้นถูกไหมครับ
อืมอืม ครับ
ครับ
อย่างนั้นเขาก็ต้องเข้าซื้อในจังหวะที่ปรับตัว
อืมอืม อืมอืม นะครับ
อืมอืมอ่ะ
ครับอันนี้ก็
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนที่ถืออยู่เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแต่แบ่งส่วนหนึ่งมา
อืม
trading กับผมบ้างนะครับ
อืม นะครับแหมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่กัณฑราครับวันนี้ครับ
อ่ะ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนะพี่
อ่ะ คุณกัณฑรานะครับจากฟินันเซีย
ครับ
ไซรัสจริงๆฟินันเซียเขาดีนะ
ก็
รายย่อยก็เทรดกันเยอะ
เจอแล้วก็กลยุทธ์อย่างพี่กัณฑราบอกนะ trading นะ
ครับ
ก็คืออย่างเมื่อวานเห็นชัดที่พี่กันบอกว่ามันเข้าธีมเลยเรื่องของ trading คือพอขึ้นไปแตะแนวต้าน 1,460 ก็ถูกขายออกมาเดี๋ยวเมื่อวานลงไปลึกก็มีการรับมีการเข้าไปซื้ออันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เป็นลักษณะของเรียกว่า trading ตามที่นิยามอย่างที่คุณกัณฑราพูดถึงอันนี้ก็คือว่าเป็นธีมในช่วงนี้เลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือสัปดาห์หน้าก็คาดหวังนะครับเรื่องของตัวเลข GDP ที่ออกมาน่าจะดีแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่จะออกมาวันที่จะมีการประชุมวันที่ 19 ก็คือวันอังคารหน้าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดูแล้วที่ทางดูดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ TESG
ครับ
ที่พี่กัณฑราบอกว่า ถ้า 10,000 ล้านบาทมีผลต่อดัชนีประมาณ 25 จุด
อืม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 
อันนี้ก็เผื่อไว้นะครับถ้าเกิดเข้ามาจริงๆเนี่ย25 จุดถ้าดูจากปัจจุบันนี้ก็เฉียดๆเลยนะถ้าบวกกับ 1,450 1,460 เนี่ยเกือบจะ 1,500 แล้วนะอันนี้ถ้า
ครับ
TEG แล้วก็หุ้นที่คุณกัณฑราแนะนำไว้วันนี้ก็เล่นตัวเล็กนะฮะไม่ต้องไปเน้นตัวใหญ่นะฮะก็อย่างตัวของ
ใช่
SFLEX อย่างที่เราพูดถึงไว้5บาท10 ตังค์ใช่ป่ะฮะมี SISB กำไร New High นะออกมาแล้วเมื่อคืนนี้
อืม
ตัวของมากุโระก็ออกมาสดๆร้อนเมื่อคืนนี้ก็กำไร New High NSL อันนี้เราพูดกันตั้งแต่วันก่อนแล้วนะก็ New High เหมือนกันอันนี้ก็เป็นหุ้นที่คุณกัณฑราบอกว่าเอาพวกหุ้นขนาดเล็กๆพวกนี้แหละที่มันโกดดีๆเนี่ยเวลาตลาดหุ้นมาพวกนี้จะวิ่งนำตลาดเสมอนะฮะอันนี้ก็ลองติดตามดูสำหรับในแง่ของการลงทุนในวันนี้แล้วก็แนวโน้มสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
อืม ครับ